อยู่ดีๆก็หายตายหรือเปล่า อยู่ดีๆมาสายไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆก็โอ๊ยแกล้งไม่สบาย ถึงไม่มาทำงานไม่บอกกันสักคำ
ป๊อปนี่วันๆทำอะไรบ้างเนี่ยฮะงานก็ทำไม่เสร็จทำอะไรก็ชักช้าไปหมดไม่เคยรอบคอบรู้นะนี่รู้นะว่าเมื่อคืนอะไปไหนมาเมาตลอดอย่าให้รู้นะว่างานไม่เสร็จอะงานต้องได้นะวันนี้งานต้องได้นะ ให้รู้บ้าง
รู้ไหมว่าฉันทำงานตอนเมาและฉันก็มาทำงานแต่จะให้ทำงานจนเสร็จไม่ได้หรอกฉันรู้ว่าเธอได้อยากได้งานเธอบ่นจนฉันหูชาอย่ามาลูกไม้ให้ตายฉันไม่ทำหรอก
ใช้กูจังเลย เดี๋ยวทำให้ครับ
ปีโป้นี่ก็เล่นโทรศัพท์ทั้งวี่ทั้งวันคุยแต่กับผู้ชายเนี่ยนะวางบ้างนะเราเนี่ยเล่นเข้าไปเล่นเข้าไปแชทหาผู้ชายตลอดเนี่ยเขย่าไปเลยเนี่ยแอปหาคู่เนี่ยนะพักบ้างนะช่วงนี้เราอ่ะพักบ้างพัก
ได้ได้ไม่เป็นไรอันนี้พี่อ่านแต่ที่มันก่อน
ไปยังนางทำงานแล้วจะทำไหมกูยังไปกินข้าวที่ตลาดนัดทำอะไรทำอะไรก็ไม่ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ดีที่ไปทำงานไม่ต้องคอยทำงานไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องคอยโทรตามเพราะกูไม่ทำงานลองโดดงานดูมันก็ feel good จริงๆมันก็ดีที่ไม่ทำงานเฮ้
นุ๊กวันนี้ทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จนะเดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้เลยมันเป็นงานด่วนมากเนี่ยลูกค้าเขาเร่งมาแล้วเนี่ยทำให้เสร็จนะ
พูดอย่างนั้นฉันขี้เกียจฟังยายา อย่าเธออย่ามาทำเป็นพูดเลยเพราะฉันไม่เคยได้ขึ้นเงินเดือนเลยสักทีเอ้ยอย่าเธออย่ามาทำเป็นพูดดีเพราะเห็นทุกทีเห็นทุกทีก็ตัดเงินเดือนฉันทุกทีเอ้ย
พี่เอสนอนอีกแล้วนะให้มาทำงานไม่ได้ให้มานอนงานก็ไม่เสร็จตื่นเลยทำงานเลยนอนทั้งวี่ทั้งวันน้ำก็ไม่อาบฟันก็ไม่แปรงโสโครกจริงเนี่ย
โจโจอย่าทำการอย่าทำงานกูไม่ทำจะทำไมกูจะปล่อยให้หน้าที่การงานมันล่วงเลยผ่านไปและกูก็จะนอนต่อไปด้วยหัวใจกูปรารถนาไอ้ยักษ์ใจ
อะไรอะไรไปทำการทำงานมาลงมาแล้วคนอื่นเขาทำงานหมดเลยเนี่ย
โทษครับผมคิดดังไปหน่อยหนึ่งครับผม
ไปเลยกลับไปทำงาน แล้ววันนี้นะคะพวกเรา MAP นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
เพียงแค่เงินเดือนออกให้เร็วหน่อยในบางครา เพียงแค่ขึ้นเงินเดือนให้กูหน่อยสัก1,000มันก็อาจจะขึ้นนิดเดียว ก็ดีกว่าเดิม มันก็อาจจะขึ้นร้อยเดียว ก็ขอบพระคุณ
ฉันก็ไม่รู้ว่าขึ้นเดือนจะขึ้นเมื่อไรฉันก็ทำงานต่อไปงงงงงใช้อยู่อย่างนี้ทุกวันเลย
เพียงแค่ขึ้นเงินเดือนให้กูหน่อยสัก1,000เพียงแค่ขึ้นเงินเดือนให้กู มันก็อาจจะขึ้นนิดเดียว ก็ดีกว่าเดิม มันก็อาจจะขึ้นร้อยเดียว ก็ขอบพระคุณ